คุณป้าทิพวรรณหอมแพงไว้ ชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบจากโครงการห้วยสมงรายนี้ ได้อพยพครอบครัวจากจังหวัดชัยภูมิ มาที่ตำบลแก่งดินสอจังหวัดปราจีนบุรี ตั้งแต่ปี 2530 มาประกอบอาชีพรับจ้างทุกประเภท จับจองที่ดินเอาไว้เพื่อปลูกที่พักอาศัย และทำการเกษตรเล็กๆน้อยๆ เมื่อรู้สึกว่าจะมีการสร้างเขื่อน คุณป้าทิพวรรณรู้สึกตกใจและเสียใจมาก เพราะกลัวว่าจะโดนไล่ไปอยู่ที่อื่น และคงต้องใช้ชีวิตที่ยากลำบากกว่าเดิม แต่เมื่อรู้ว่าทางโครงการมีการจ่ายเงินชดเชยให้ ก็เริ่มสบายใจขึ้น จนกระทั่งได้รับเงินชดเชยเป็นจำนวนล้านกว่าบาท ตนเองดีใจ สิ่งแรกที่คิดได้คือนำไปซื้อที่ดินในพื้นที่ที่ญาติพี่น้องอาศัยอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมาได้จำนวน 10 ไร่ และซื้อที่ดินใกล้โครงการอีก 1 ไร่ พร้อมกับลงทุนเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยว อาหารตามสั่ง และร้านขายของชำ ซึ่งทุกวันนี้ดีใจมาก เพราะมีอาชีพที่มั่นคง มีคุณภาพชีวิตที่ดี และคุณป้าทิพวรรณได้บอกเพิ่มเติมอีกว่า ทุกวันนี้มีความสุขมาก หากโครงการเสร็จ ก็จะเตรียมทำอาชีพเสริม
ถ้าไม่มีอ่างนี่ก็ โอ้ยจะอยู่เท่าเดิมมาละเนาะ <laughs> คิดว่าจะอยู่เท่าเดิมมาละ ก็อยากให้ทำอยากให้ ได้มีปลา มีน้ำมีปลา จะได้ทำมาหากินง่ายๆมีน้ำมีปลา